สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้ต้อมก็มาอยู่ที่คาฟูนะคะ เมืองโคนะ วันนี้พาอะไรนะ ไม่ใช่พาดิ <laughs> เหมือนพาคน <laughs> วันนี้มาหา จักษุแพทย์นะคะ นะต้องเรียกจักษุแพทย์แล้วกันก็เกี่ยวกับทางสายตานะ ที่นี่เขาก็มีหลายชื่อเหลือเกินนะคะ ก็จะเอาไอ้นี่มาให้เขาดูนะคะ ไอ้นี่คือ คอนแทคเลนส์นะคะ ที่ต้อมจะใส่นะ ต้อมใส่ไปแล้วนะคะ เหลืออยู่สองคู่นะ เพราะว่าหมอเขา นะคะ ไม่ใช่หมออะนะคะทางร้านแว่นตาน่ะ เขายังไม่สั่งมาให้นะคะ จนกว่าจักษุแพทย์เนี่ย เขาจะบอกว่าโอเคนะ เหมาะกับเราอะไรแบบเนี้ยเขาบอกว่า ที่เรามาตรวจเขาเขาบอกว่าไปที่ร้านแว่น แล้วก็พอเขาได้แบบได้เลยมาแล้วให้กลับมานะคะ ตอนนี้ต้อมเพิ่งนัดเขาจริงๆต้อมได้นานแล้วนะคะ นะแล้วก็ได้ไปฝึกใส่ที่เราเคยเล่าให้ฟังนะคะ ไม่นึกเลยว่าการใส่คอนแทคเลนส์ต้องมีการฝึกใส่เนาะก็คือฝึกใส่ นะ เกือบจะไม่ได้ใส่โอเคค่ะ ก็เลยจะเอามาให้เขาดูค่ะ วันนี้นัดประมาณ มัวแต่คุยเดี๋ยวจะเลยเวลาเนาะนัดประมาณบ่าย ตอนนี้อยู่ที่ บ่ายโมง36นัดบ่าย50ค่ะ นะ แล้วต้อมก็จะไปที่ ลินเดนนะคะ ไปดูเตาบาร์บีคิวเขาบอกเขามีขายนะ จริงๆก็หาซื้ออีกร้านหนึ่งก็ได้นะคะ ที่เขาขายพวกเนี้ยเขาจะขายอุปกรณ์เครื่องครัวก็ เหมือนบาร์บีคิวอะไรแบบนี้ค่ะเขาก็ขาย เครื่องตัดหญ้าเขาก็ขายนะร้านนี้นะคะ ขายหลายอย่างต้นไม้ก็ขายอะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะไปดูร้านนี้ก็ได้นะคะ ก็ดู แต่จริงๆอ่ะต้อมขี้เกียจเดินดูไงเดี๋ยวนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีอินเทอร์เน็ตน่ะคือเรา search ก่อน พอเรา รู้ว่ามันจะมีเนี่ย เราก็ค่อยมานะคะ นี่ขนาด search นะลินเดนบอกมีแต่ไม่มีแสดงว่าอาจจะมีคนสั่งทางอินเทอร์เน็ตค่ะเขาก็ส่งนะ คะ อย่างเช่นเตาใหญ่ๆตัวใหญ่เขาก็บอกให้สั่งทางอินเทอร์เน็ตไม่มีคือเขาไม่มาวางขายนะคะเขาก็ทำการค้าอย่างนี้ มันก็ดีกับเขานะ พูดถึงอะ ร้านจะได้ไม่เต็มเนาะ อยากขายอะไรก็ขายทาง เอารูปมาลงเลยอะไรแบบนี้ติดต่อบริษัท มันก็ดีนะคะ พูดถึงอะนะเดี๋ยวนี้มันก็ทำได้หลายอย่างอะทำได้หลายอย่างพูดถึงนะ ต้อง มองดูคน ฝรั่งอะคน เหมือนเป็นคนจีนด้วยนะคะแต่เพราะว่าแถวนี้ คล้ายๆว่าจะมีต่างชาติเยอะเหมือนกันนะ ต่างชาติที่แบบ ที่เขาส่วนมากก็จะเป็นพวกเหมือนกับ จะพูดยังไงดี พวกที่เขาทำงานพวกอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เพราะว่าแถวนี้มันเป็นโรงงานนะก็จะมีเยอะเหมือนกันนะ ส่วนมากก็คือเป็นคนที่ทำงานอยู่ในบริษัทค่ะ ทำงานอยู่ในบริษัทเป็นพวกวิศวกรเป็นพวก อะไรแบบเนี้ยเยอะมากที่นี่นะคะที่นี่นะเพราะว่ามันเป็นโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ เป็นโรงงานทำพวกนี้เลยคอมพิวเตอร์อะไรก็มีนะคะมันก็เลยเยอะเนาะเสียงเบาไปเรื่อยๆค่ะเล่าเนาะ คือเล่าเสียงเบาเพราะว่า ไม่มั่นใจหรือว่า <laughs> ก็นะคะก็มั่นใจนะคะแต่ว่า นั่งไป ใจมันก็ไปอยู่ที่ ร้านหมอแล้วอะ <laughs> อยากไปแล้วอะ คือมาเร็วเกินไปนะคะ มาช้าก็ไม่ดีค่ะ มาช้าก็รีบร้อนในการจอดรถแล้วต้องวิ่งไปนี่ต้องมาจอดที่คาฟูเพราะว่า ตรงที่ร้านหมอนั่นน่ะร้านจักษุแพทย์นั่นเขามีแบบเลนเดียวข้างถนนแล้วมันค่อนข้างที่จะ ถามว่ามันจอดยากไหมมันก็ไม่ยากค่ะแต่ต้อมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าพอรถไล่มาเนี่ยต้อมลนนะคะเหมือนกับว่ามีรถหลังมาอย่างเงี้ยเขาจะรอผ่านอะไรแบบเนี้ย ต้อมจะค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีสมาธิอ่ะพูดง่ายๆต้อมก็เลยไม่จอดแต่ถ้ามันต้องจำเป็นต้องจอดก็ต้องจอดค่ะถ้ามันไม่มีที่นะ แต่แถวเนี้ยมันเป็นหมู่บ้านไงมันก็ไม่เหมือนเมืองใหญ่ๆ เมืองใหญ่ๆเนี่ย ต้อมก็ไปมาแล้ว สมัยที่เรียนก็ต้องทำนะ คืออะไรที่บังคับภาคบังคับนะต้อมจะ <laughs> ความเอาตัวรอดจะค่อนข้างที่ ไปได้พอสมควรนะคะก็ต้องทำนะคะ จากไม่เคยขับรถเข้าก็ต้องขับเพราะว่าไม่อยากนั่งรถไฟนะคะบางทีมันพลาดรถไฟพลาดรถเมล์อะไรแบบเนี้ย คือเรา แล้วอีกอย่างที่สมัยที่ต้องไปเรียนมานานแล้วนะ มันได้กินข้าวในรถด้วยนะคะมันได้กินข้าวในรถต้อมไม่ชอบไปนั่งในสวนสาธารณะแล้วกินข้าวนะ ถ้านั่งก็นั่งที่ร้านเลยนะคะร้านก็ส่วนมาก เราก็ไม่อยากไปนะ ก็มี บางคนที่เขาไม่ได้ห่อข้าวไปอะไรแบบนี้เขาก็ซื้อแซนด์วิชแล้วไปนั่งกินตามร่มไม้ตามอะไรแบบนี้ค่ะแต่ต้อมไม่ชอบเลยกินไม่ถนัด พอเอารถไปแล้วก็ชอบติดใจ นั่งอยู่ในรถเย็นๆ ไปเช้าหน่อยหาที่จอดรถแบบร่มๆนั่งกินเปิดเพลงโอ้สบาย <laughs> แล้วแต่นะความสะดวกสบายของแต่ละคนพูดง่ายๆเนาะ ต้อมก็จะเป็นคนลักษณะอยากชอบสบายนิดนึง <laughs> เอาล่ะค่ะวันนี้ต้อมก็ไปวิ่งมาแล้วนะคะ ลืมเล่าให้ฟังไปวิ่งมาแล้วได้ประมาณ 3.8 กิโลนะ ไม่ถึง5กิโลค่ะเพราะวิ่งกลับไปกลับมาในเส้นทางเดิมนะแล้วก็เข้าบ้านนะคะเมื่อวานฝนตกก็ไปวิ่งเหมือนกันมันมีช่วงหนึ่งที่ไม่ตกต้อมก็รีบออกไปเลย ต้อมทำวิดีโอแล้วแต่มันไม่มีสาระอะไร ต้อมเล่าอะไรไม่รู้ต้อมก็เลยไม่เอาแล้วกันอะไรแบบนี้นะคะ นะก็รู้สึกดีค่ะเวลาไปวิ่งแล้วได้พลังงานบวกๆเลยพูดง่ายๆที่ต้อมชอบโพสต์นะคือมันได้พลังงานบวกจริงๆเพราะเราชอบธรรมชาติด้วยถ้าเราไม่ชอบเราก็คงเป็นลบอะนะพูดถึง ถ้าเราแบบอะไรแบบนี้นะคะมันเป็นสิ่งที่ทุกคนชอบอยู่แล้วนะธรรมชาตินะคะก็แล้วแต่นะแต่ก่อนตอนที่เรา ยังเด็ก <laughs> ยังเล็กเป็นเด็กนัก <laughs> เราก็ชอบ มันไม่ได้ชอบแบบนี้อ่ะมันไม่ได้ชอบเหมือนแบบอย่างเงี้ยคือแบบไปแล้วมันเหมือนโอ้ ได้พลังงานอุ้ยอยากไปอีกอะไรแบบนี้นะคะ บ่ายนี้ถ้าต้องมีเวลาต้องก็จะไปแต่คิดว่าไม่มีเนื่องจากมาหาหมอแล้วเนาะ มาหาหมอเหลืออีก8 นาทีค่ะ มาหาหมอ หาหมอตาเนี่ยนะกลับไปก็จะต้องไปทำ สมูซ่านิดนึงแหละพักสมูซ่าก็อาจจะไปนะปั่นจักรยานเพราะมันไม่ได้ใช้แรงมากนะคะ โอเคไปก่อนค่ะนะต้องไปก่อนเวลาสัก5 นาทีจะพอดีบวกกับเดินด้วยนะคะ แล้วเจอกันนะคะ แถวนี้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นร้านแม็กนะมีแบงค์ แล้วก็มีร้านเสื้อผ้าร้านหนึ่งค่ะชื่อร้านอะไรไม่รู้ ต้อมก็เคยไปซื้อนะ ตอนนี้ไม่ค่อยได้ไปแล้วนะคะ นี่ ดูแถวนี้นะคะส่วนมากเป็นอพาร์ตเมนต์ใหม่นะ ออฟฟิศของหมออยู่ตรงนี้ค่ะ นะ แล้วมันจะติดกับสวนสาธารณะด้วยนะ เนี่ย เดินไปเอารถนะคะที่คาฟู อยู่ข้างๆแมคโด เอ๊ะหรือจะไปแวะที่ เอ๊ะสปอร์ตดูมิน เอ๊ะ ไม่แวะดีกว่าค่ะ ร้านกีฬาไม่ได้ลดราคาอย่างที่เราคิด ซื้อ3 ชิ้นถึงจะได้ 50% ไม่แวะแล้วกันนะคะไปแวะลินเดนเนาะ อันนี้ใส่แล้วนะคะแต่รู้สึกระคายเคืองไงไม่รู้ ข้างเนี้ยค่ะข้างขวา เหมือนน้ำตาจะไหลตลอดเหมือนมีอะไรมาติดตรงนี้แล้ว <laughs> เมื่อกี้บอกหมอเขาด้วยนะว่าดูให้หน่อยใส่ดีไหมเพราะว่ามันเหมือนจะออกนะคะมันคง เรา ไม่ได้ใส่นานนะคะเพราะว่ามันเหลือไว้ให้หมอตรวจไงว่ามันดีไหมอะไรแบบเนี้ยรู้อย่างนี้นะคะใส่มาเลยดีกว่าเพราะว่าต้องไปยืนใส่ให้เขาดู แต่เขาก็ให้แยกห้องแต่ก็มีคนเห็นอายเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นห้องเปิดนะคะแล้วก็เป็นทางเข้าอะไรแบบเนี้ยกว่าจะใส่ได้ก็โอเคอยู่ค่ะก็ไม่ได้นานเท่าไหร่นะ บวกกับความรีบด้วยนะคะ บอกเลยว่า อะไรที่รีบๆนะอะไรที่ต้องเป็น มันก็ต้องได้อยู่ดีนะ ก็ใส่แป๊บหนึ่งค่ะไม่นานมากนะ แล้วก็หมอเขาบอกว่า หมอเขาก็เขียน ออกใบนั่นให้ค่ะออกใบสั่งให้แล้วเราต้องไปสั่งที่ร้านแว่นนะคะจะเปิดแอร์ก็กลัวไม่ได้ยินเสียงเนาะ เราไม่สามารถไปซื้อได้พูดง่ายๆถ้าเขาไม่ออกใบสั่งนะเหมือนเราจะไปซื้อยาพวกนี้ค่ะเราก็ต้องไปหาหมอนะ มียาที่เราซื้อได้พาราอะไรแบบนี้แหละแต่ถ้ายาสำคัญสำคัญก็ต้องมีใบสั่งนะคะที่นี่ก็ต้องไปหาหมอ นี่ก็คงเหมือนกันนะคะไม่งั้นเขาคงใส่กันทั่วแล้ว แต่ถ้าจะใครจะซื้อแบบแฟชั่นมาใส่อันนี้ก็คงซื้อได้อะนะคะสำหรับคนที่นะ คนที่ชอบใส่ต้อมก็ไม่รู้ไม่ได้มีความรู้เรื่องพวกนี้แต่หมายถึงว่าเราใส่แค่เล่นกีฬานี่ยังกระพริบกระพริบอยู่เลยแต่มันใส่แว่น แบบแว่นสายตาไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะทับกันเนาะเพราะแว่นสายตานี่มันก็มีเลนส์สายตาอยู่แล้วไง คือเราใส่แบบนี้แล้วสามารถใส่แว่นธรรมดาได้เลยนะคะ เป็นแว่นกันแดดธรรมดาได้นี่ต้อมก็เลยใส่แว่นกันแดดไม่ได้เนี่ย นะไปค่ะไปที่โคว่าจะไปซื้อบาร์บีคิวแต่ว่าถ้ามันดูแล้วคุณภาพไม่นั่นก็มันต้องดูให้ดีค่ะดูให้เป็นนะ ไม่งั้นใช้ไปก็แต่บ้านต้อมไม่ค่อยทำแบบ เกระเลิกคำว่าเกระเลิกไม่ต้องทำแบบใหญ่ๆแม้จะมี5 คนก็เป็นครอบครัวที่กินไม่ได้เยอะค่ะไม่ได้เยอะ อาจจะเป็นเพราะต้อมด้วยนะคะต้อมด้วย แม่พูดง่ายๆต้อมไม่ค่อย เรื่องกินพวกเราเนี่ย จานเดียวก็อิ่มแล้วนะทุกคนเลยสามีต้อมแต่ก่อนนะตอนที่อยู่ด้วยกันใหม่ๆเขากินเยอะมากเลยนะตอนนี้ ไม่เหมือนกันนะคะ ก็เลยว่าจะไปซื้อเตาเล็กๆเพราะว่าเตาใหญ่ๆเนี่ย มันขึ้นสนิมนะคะเนื่องจากว่าเรา รักษามันไว้ไม่ดีนะรักษามันไม่ดี ก็จะเอาไปให้ เอาไป ไว้นู่นบนเขานะคะ มันก็คือมันยังปิ้งได้อะพูดได้ง่ายมันไม่ถึงว่าไม่ใช่ เหล็กที่ปิ้งมันนั่นนะหมายถึงว่า ข้างนอกของมันนะคะมันเริ่มจะพังละนะ สามีบอกเอาไปขึ้นไปไว้บนนู้นเผื่อพวกช่างพวกอะไรนะ หรือไม่งั้นเขาก็ก่อกองไฟปิ้งได้นะคะก็เลย ไม่งั้นก็เอาไปทิ้งละค่ะพูดถึงนะถ้าเขาไม่ใช้กันอ่ะมันก็ยังใช้ได้อยู่ก็มีผุพังไปบ้างเพราะว่าโดนน้ำโดนอะไรโดนน้ำฝนเราเก็บไว้ไม่ดีต้อมก็เลยจะไปหาซื้อเตาเล็กๆนะคะเอาละปล่อยคาร์บอนเยอะละไปค่ะ ตอนนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะสวัสดีทุกคนนะคะตอนนี้ต้อมก็วิ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็กำลังจะเดินเข้าบ้านนะคะ วันนี้เป็นวันพุธเนาะ ลูกๆก็ไปเรียนนะคะ เรียนพิเศษ เรียกว่าพิเศษแล้วกัน ไม่ใช่ในระบบนะคะ ก็นะไปเรียนฟันดาบมั่งดนตรีมั่งก็แล้วแต่เขาจะเลือกนะ ฟุตบอลมั่งแล้วแต่เขาไปส่งเขาเรียบร้อยนะคะ ไปส่งว่าจะออกมาวิ่งก็ต้องกลับบ้านใหม่ ไปเปลี่ยนรองเท้าวิ่ง เพราะว่าใส่รองเท้าผ้าใบมาผิดนะ ไม่งั้นมันจะวิ่งไม่ได้นานนะคะ ในบรรยากาศต้องมาเดิน เดินเข้ามาต้องมาจะเดินเข้าไปในไร่แต่ว่าไม่ไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมีซามูซ่า ซามูซ่านี่ถือว่าเป็นงานพอสมควรทีเดียวนะ ไม่ใช่เหมือนปอเปี๊ยะนะคะปอเปี๊ยะนี่แป๊บเดียวนะคะซามูซ่านี่มันต้องก็ถือว่าทำได้เร็วขึ้นนะคะต้องจะกลับไปทำปอเปี๊ยะเอ้ยทำโอ้ยพูดผิดนะคะ เหนื่อยจะกลับไปทำซามูซ่าค่ะนะก็จะกลับทางนี้นะคะ จะเดินกลับนะ วิ่งพอสมควรนะคะ ถ้าไม่เดินก็ทำกล้องไม่ได้นะ วิ่งไปเราก็ มันทำไม่ได้ค่ะ มันก็ต้องเดินทำนะก็เลยต้องวิ่งให้เสร็จค่ะ ตอนนี้นะอากาศก็พอดีค่ะ ตอนนี้10โมงกว่านะ ใกล้จะ11โมงแล้วนะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศดีๆ มาก ๆ เลยพลังบวกจริงๆนะคะ ชีวิตคือเพื่อนกันจริง ๆ มารับพลังทุกวันนะคะ ถ้าวันไหนฝนตกก็ไม่ได้มานะคะ ถ้าเย็นมากต้อมก็อย่างที่บอกเลย วิ่งไม่ได้เนี่ยต้อมยังคิดโปรแกรมอยู่เลยว่าหน้าหนาวจะทำอะไรนะ ถ้าไม่เข้าซุมบ้าก็นะคะ เพราะว่าเข้ายิมเข้าอะไรก็ทุกอย่างต้องเสียเงินนะคะยิมยิมเหมือนยิมให้เล่นฟรีแถวนี้ก็ไม่ค่อยมีค่ะ ส่วนมากเขาจะติดไว้เป็นสนามเหมือนสวนสาธารณะอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีบ้างแต่ในหมู่บ้านต้อมเนี่ยไม่มีนะดูนะคะว่าคือร้อนมากอะนะ ตอนนี้นะคะ เที่ยงเนี่ยคิดว่าใครไม่มาออกตอนนี้ก็คงไม่ไหวแล้วนะเที่ยง ตอนนี้17องศานะคะ มันอากาศมันไม่ได้เหมือนบ้านเรานะที่นี่นะคะ คือเวลามันร้อนมันเหมือนเทียบองศากันไม่ได้เลย <laughs> คือเวลามันร้อนอะเหมือน30เนี่ยเขาแบบร้อนคือร้อนมากแล้วอะพูดง่ายๆนะคะ20กว่าขึ้นเนี่ยร้อนมากแล้วต้อมก็เลยรีบออกมานะ ประมาณสักพอดีมองรถจักรยานต้อมก็เลยออกมาสักประมาณ9โมงกว่านะคะ เอาละค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ต้อมก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ลาไปแล้วแต่มาถ่ายธรรมชาติแถวบ้านให้ดูก็ที่เดิมๆค่ะ